สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะพาทำคุกกี้ค่ะ จะเป็นคุกกี้ที่คล้ายๆกับ Subway แล้วกันค่ะ เด็กๆบ้านนี้ชอบกินคุกกี้ที่ Subway มากๆ คือมันจะพิเศษกว่าคุกกี้แบบอื่นก็คือมันจะมีความ soft ด้านในความนุ่มๆด้านในอย่างนี้นะคะ ตรงขอบมันก็จะกรอบๆข้างในจะนุ่มๆผสมกับช็อกโกแลตชิพ จิ้มกับนมคืออร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกลิ่นวานิลา ผงฟู น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว ไข่ไก่ เกลือ เนยจืด เบกกิ้งโซดา แล้วก็ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็แป้งค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ง่ายๆ แบบไม่ถึง 10 นาทีค่ะ วิธีผสม โดยการที่ เราจะนำเนยอ่อน ลงไปในโถผสมก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มตีได้เลยค่ะ ตีไปได้สักพักอุก็รู้ตัวว่าใส่หัวตีผิดนะคะ อุเลยใส่หัวตีแบบนี้ แบบใหม่มันจะขูดตรงขอบได้เรียบกว่าค่ะ แล้วก็ตีจนเนยมันเริ่มขาวขึ้น เริ่มนวลขึ้น เริ่มฟูขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ หรือว่าใครจะใช้หัวแบบตะกร้อตีก็ได้นะคะ พอเราใส่ไข่ลงไปแล้ว ก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมของแห้งเข้าด้วยกันค่ะ ระหว่างนี้ ก็จะใส่ผงฟูลงไปผสมกับแป้ง แล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ หรือที่เยอรมันเรียกว่านาทอนนะคะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอย่างเช่นเลเวค่ะ นี่นะคะ เทลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่โถค่ะ แล้วก็ตีต่ออีกหน่อยพอให้เข้ากันค่ะ คือตอนแรกก็ต้องเปิดความเร็วต่ำๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันฟุ้งออกมาจากโถค่ะ แล้วเราก็ค่อยเร่งความเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ตีประมาณ 1 นาทีอะค่ะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ ช็อกโกแลตชิพจะเป็นช็อกโกแลตชิพแบบทนร้อนนะคะ เวลาอบมันจะได้ไม่ละลายออกมา เราก็เหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้ตกแต่งหน้านิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อจะประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลก็ไม่ได้ละลายมาก ถ้าจับดูก็จะรู้สึกถึงน้ำตาลยังเป็นเม็ดนิดๆนึงอยู่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายเกลี่ยด้านข้างลงไปให้หมดนะคะ เสียดายค่ะ ไม่ให้มันติดเอาไว้เลยค่ะ แล้วอูก็จะใช้ที่ตักไอติมตักค่ะ เพื่อให้ได้ขนาดมันเท่าๆกันทุกลูกนะคะ ที่ตักไอติมที่อูใช้มันจะขนาดเล็กกว่าที่บ้านเราใช้ตักไอติมทั่วไปนิดนึงค่ะ ก็จะได้ประมาณ 17 ลูกค่ะ แต่ถ้าใครใช้ที่ตักไอติมขนาดทั่วๆไป มันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง จะได้ 12 ลูกค่ะ ตักให้เพื่อนๆวางห่างๆกันนิดนึงนะคะ ถ้าใช้ก้อนเล็กอย่างอูก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้นต่อ 1 ถาด แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่ก็จะได้ 5 ชิ้นต่อ 1 ถาดนะคะ เพราะว่าเวลาอบมันจะขยายออกมา มันจะไหลออกมาค่อนข้างกว้างค่ะ อันนี้อูจะทำให้ดูสำหรับใครที่ไม่มีที่ตักไอติมนะคะ แล้วก็จะใช้มือพรมน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็กะเอานะคะประมาณนี้ค่ะ จะได้ประมาณถ้าขนาดเท่าของอูจะได้ประมาณ 17 ลูกค่ะ แต่ถ้าขนาดใหญ่เท่า Subway ก็จะได้ประมาณ 12 ลูกค่ะ นี่ค่ะ เราก็วางห่างๆกันอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาช็อกโกแลตชิพที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ มาวางไว้ด้านหน้าตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยที่ 170 องศาไฟบนล่างเตาอบที่วอร์มมาไว้แล้วนะคะ ประมาณ 10-12 นาทีค่ะ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะขยายใหญ่ขึ้น อูเลยแนะนำให้เพื่อนๆวางห่างๆกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตรงขอบๆมันจะสีเข้มขึ้น ถ้าได้สีประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆหยุดพอเลยนะคะ ให้เอาออกมาเลยค่ะ ใช้เวลาวันนี้ประมาณ 10 นาทีค่ะ แต่ก็แล้วแต่เตาอบนะคะ ดูนะคะ ตรงขอบๆมันจะได้สีประมาณนี้ ให้เพื่อนๆพอเลยนะคะ คือข้างนอกกรอบ ข้างในจะนิ่มๆนิดนึงค่ะ หนึบๆ อร่อยตามสไตล์ของคุกกี้ของ Subway เลยนะคะ คือเด็กๆไม่ต้องอ้อนไป Subway บ่อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นประมาณ 1 นาที มันจะเริ่มแข็งตัวขึ้น ให้เพื่อนๆค่อยๆจับใช้ตะหลิวก็ได้ค่ะ ช่วยมาวางไว้บนตะแกรงแบบนี้ค่ะ เพื่อคลายร้อนค่ะ ไม่ให้มันแฉะตรงก้นนะคะ นี่ค่ะ คือจุ่มกินกับนมคืออร่อยมากๆจริงๆค่ะ จะให้ดูเนื้อในมันนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เป็นหนึบๆค่ะ เหนียวๆนิดนึง อยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ ทำกันแล้วอย่าลืมส่ง feedback กันด้วยนะคะ เอาผลงานมาโชว์ให้ดูให้ชื่นใจด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจต่อไปค่ะ คือทำออกมาเวลาเห็นผลงานเพื่อนๆจะรู้สึกแบบมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่ให้พลาดเลยก็ต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ